สวัสดีครับทุกๆท่านครับการเจอหน้ากันของคู่นี้นะครับน่าจะเป็นการขับเคี่ยวกันสนุกเหมือนกับทุกครั้งที่เจอกันมาเลยครับวันนี้ผมสาธิตปรีกุลครับข้างๆผมคือคุณอดิศรทุ่งยานะครับนำทุกท่านมาชมเกมของคู่นี้ซึ่งคาดว่าน่าจะสนุกแน่นอนครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับ Liverpool จะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
พ็อกบา เนย์มาร์
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ การป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว
โจ ลอตเวล แฟร์ตองเกน
นะครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว ลูกเตะมุมของ Liverpool
ฟาตองเกน
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ โอ้โหลูกนี้สุดยอดจริงๆครับคุณอดิศร ถือว่าเป็นลูกเตะมุมที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับและเขาก็สามารถจบสกอร์ได้อย่างสุดยอดด้วยครับ เริ่มเกมขึ้นมา Liverpool ก็ได้เฮก่อนแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ
Goal for Liverpool in the twenty-fourth minute, number twenty-five, Jan Vertonghen.
รองอยู่นะครับคงจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วครับและแน่นอนคงจะต้องมีการเปลี่ยนตัวแล้ว
โรนัลดินโญ่
Liverpool ได้ฟรีคิก
โฮเซ่มาเรียคิเมเนส
Liverpool เป็นฝ่ายออกนำแล้วก็จริงนะครับแต่เกมยังก้ำกึ่งสูสีกันอยู่มากครับมาดูว่าพวกเขาจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับต้องลุ้นประตูเพิ่มครับ และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
Fourth official has indicated at least four minutes of added time. That's four minutes. Substitution going on now is number twenty-one.
บอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ เกมจบลงแล้วครับเป็นชัยชนะของ Liverpool